รถยนต์ที่มีราคาแพงเปรียบเสมือนกับการใส่เสื้อผ้าจากดีไซเนอร์ชื่อดัง และเหมือนการหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งรถยนต์ที่มีราคาแพงนั้น มักมีดีไซน์ที่สะดุดตากว่ารถธรรมดาทั่วไป รวมถึงความแรงของเครื่องยนต์ที่ไม่ธรรมดา และวันนี้ช่องนายพีเล่าเรื่องของเราจะพาไปชมกับรถที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ซึ่งหลายๆคนอาจคุ้นเคยกันดีว่าอาจจะเป็นบูกติ เฟอร์รารี่ หรือโคนิแซก เราไปรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่ามียี่ห้อไหนกันบ้าง ที่ สิบ Bugatti Chiron Super Sport สามร้อย ราคาประมาณ สามจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท Bugatti Chiron Super Sport เป็นรุ่น production ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพียงจำกัด สามสิบ คันเท่านั้น Chiron Super Sport มาพร้อมกับตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ ตกแต่งด้วยแถบสีส้ม มีช่องทางอากาศขนาดใหญ่ที่ด้านหน้า มี diffuser ข้างหลังที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ปลายท่อไอเสียใหม่ สปอยเลอร์หลังถูกถอดออกไป และมีช่องระบายอากาศแบบวงกลม บนซุ้มล้อด้านหน้าทั้งสองฝั่ง ขุมพลังของมันเป็นเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก มีความจุ แปดจุดศูนย์ ลิตร อัดอากาศ ด้วยเทอร์โบชาร์จ สี่ ตัว ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย แรงม้า และขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่ เก้า Lamborghini Veneno ราคาประมาณ สี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท Veneno ได้รับการเปิดตัวครั้งแรก บนเวที Geneva Motor Show ปี สองพันสิบสาม ในฐานะรถรุ่นพิเศษ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ของการก่อตั้งบริษัท Lamborghini มันมาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด เจ็ดร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยเก้า นิวตันเมตร ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายใน สองจุดเก้า วินาที มีรูปแบบตัวถังให้เลือกทั้งคูเป้และแบบเปิดประทุน ซึ่งมีทั้งหมดเพียง สิบสี่ คันในโลกเท่านั้น อันดับที่ แปด Koenigsegg ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita ราคาประมาณ สี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita เป็นรถยนต์รุ่นสูงสุดในตระกูล ซี ซี เอ็กซ์ ที่ผลิตขึ้นมาเพียงจำกัด สาม คันเท่านั้น และเป็นหนึ่งในนั้นตกไปอยู่ในมือของนักชกชื่อดัง อย่างฟลอยด์ เมเทเวเทอร์ จูเนียร์ ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita มีความพิเศษอยู่ที่ตัวถังทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา ซึ่งถูกทำขึ้นในรูปแบบสีขาวประกายเพชรแทนที่จะเป็นสีดำแบบทั่วไป มันติดตั้งเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดแปด ลิตร ให้พละกำลังถึง หนึ่งพันสี่ร้อย แรงม้า ตลอดระยะเวลาที่ทำตลาดรถยนต์ตระกูล ซี ซี เอ็กซ์ ถูกผลิตออกมาจำหน่ายเพียง สี่สิบเก้า คันเท่านั้น ก่อนที่จะเปลี่ยนโมเดลเป็นอากิระในเวลาต่อมา อันดับที่ เจ็ด Pagani Huayra Imola ราคาประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท Huayra ไฮเปอร์คาร์สัญชาติอิตาลี ได้ถูกแนะนำตัวให้ชาวโลกได้รู้จักไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา และเพิ่งเปิดเผยรายละเอียดทางเทคนิค เมื่อต้นปีนี้ มันมาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดสอง ลิตร ทวินเทอร์โบ จาก Benz เอ เอ็ม จี ให้กำลังสูงสุด แปดร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร สิ่งนี้ส่งผลให้ Huayra คือไฮเปอร์คาร์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ปากานี่เคยสร้างขึ้นมา นอกจากนี้ ตัวรถยังโดดเด่นไปด้วยปีกขนาดใหญ่ ช่องดักลมบนหลังคา แชสซีโมโนคล็อกเสริมแกร่ง ด้วยวัสดุพิเศษ และผลิตในจำนวนจำกัดเพียง ห้า คันเท่านั้น อันดับที่ หก Bugatti Divo ราคา ห้าจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ในบรรดารถยนต์ราคาแพงที่เพิ่งเปิดตัว Bugatti Divo ถือเป็นรถยนต์ที่มีดีไซน์สวยที่สุด ตั้งแต่หัวจรดท้าย อีกทั้งยังมีหลายๆสิ่งที่พิเศษมากกว่าชีรอน คือเป็นรถยนต์ที่ใช้พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่เน้นการลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ซึ่งสามารถสร้างแรงกดทางอากาศได้มากกว่าชีรอนถึง เก้าสิบ กิโลกรัม มีฝาครอบเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ สปอยเลอร์หลังที่มีความกว้างกว่าชีรอนถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งมีน้ำหนักเบากว่าถึง สามสิบห้า กิโลกรัม ขุมกำลังยังคงเป็นเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก ความจุ แปดจุดศูนย์ ลิตร อัดอากาศด้วยเทอร์โบชาร์จ สี่ ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายใน สองจุดสี่ วินาที ที่ ห้า Mercedes Maybach Exelero ราคา แปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท Exelero เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสี่ ในรูปแบบ One Off หรือมีอยู่คันเดียวในโลก โดยรถคันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ Mercedes Maybach และ Fulda บริษัทยางในเครือ Goodyear ในเยอรมันร่วมกันผลิตขึ้นมา เพื่อแสดงถึงความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ภายใต้ฝากระโปรง ติดตั้งเครื่องยนต์ วี สิบสอง ทวินเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ นิวตันเมตร top speed สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่ Bugatti Centodieci ราคา เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท Centodieci เปิดตัวครั้งแรกในงาน Pebble Beach Car Week เผยให้เห็นรูปลักษณ์ของรถระดับ ultra rare ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงต่อความเคารพต่อซุปเปอร์คาร์ระดับไอคอนในยุค เก้าสิบ อย่าง Bugatti อี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส เอส ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษนี้ถูกผลิตเพียง สิบ คันเท่านั้น และมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างทำให้รถรุ่นนี้มีน้ำหนักเบากว่ารถที่ใช้เป็นพื้นฐานอย่างชีรอนถึง ยี่สิบ กิโลกรัม อีกทั้งยังมีพละกำลังเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อย แรงม้า เป็น หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าอีกด้วย ที่ สาม Rolls-Royce Sweptail ราคา สิบสองจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ด ล้านบาท สุดยอดอัครยานยนต์สั่งทำแบบพิเศษ สอง ประตู สอง ที่นั่ง ที่ Rolls-Royce ใช้เวลาพัฒนามากกว่า สี่ ปีคันนี้ คือเจ้าของตำแหน่งรถยนต์ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกในปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับการออกแบบที่เน้นความปราณีตวิจิตรศิลป์ ตั้งแต่กระจังหน้าทรงประตูวิหาร แพนทีออนตี ตัดกับการออกแบบการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมที่บรรจงออกแบบมาอย่างปราณีตภายในให้ความรู้สึกเรียบหรูคล้ายกับการนั่งในเรือยอชต์และทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ วี สิบสอง ความจุ หกจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า และบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ สอง Bugatti Revuelto ราคา สิบแปดจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สำหรับแชมป์เก่าในปี สองพันยี่สิบ ได้ตกลงมาอยู่อันดับ สอง ในปีนี้ ด้วยแบรนด์บูกติยังคงทำให้ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษนี้ ติดอยู่ในอันดับท็อปๆของรถยนต์ที่มีราคาแพงไปอีกหลายปีแน่นอน เลเวอร์ตูนัว มีความหมายในฝรั่งเศสว่า รถยนต์สีดำ ตัวรถถูกสร้างขึ้นจากพื้นฐานของชีรอน และมีการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถคลาสสิกอย่างตำนาน Type ห้าสิบเจ็ด เอส ซี Atlantic พร้อมด้วยตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ทำด้วยมือ และเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก แปดจุดหก ลิตร พ่วงเทอร์โบชาร์จ สี่ ตัว ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ที่ หนึ่ง Rolls-Royce Boattail ราคา ยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท Rolls-Royce กลับมาทวงบัลลังก์ของรถที่แพงที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสาม ทั้งยังครองตำแหน่งรถสปอร์ตที่แพงที่สุดในโลก สำหรับ Boattail เป็นโยนกรรมสั่งทำพิเศษ ที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์ระดับ J-Class ภายนอกตกแต่งไม่ซ้ำใคร ในแบบ two-tone มีไฟหน้าที่เป็นแบบเส้นหนาแนวนอน ส่วนท้ายรถใช้แผงไม้วีเนียร์ตกแต่งภายนอก และมาพร้อมตู้แช่เย็นสำหรับแชมเปญ ร่มกันแดดแบบ built-in โต๊ะด้านหลังตกแต่งด้วยไม้ และเก้าอี้บาร์สูงที่ทำจากเส้นใยไฟเบอร์ ภายในห้องโดยสาร ตกแต่งแบบ high-end ผสมผสานกับการใช้ไม้ตกแต่งบริเวณช่วงล่าง และพื้นภายในห้องโดยสารทั้งหมด ชวนให้นึกถึงโครงสร้างของลำเรือ พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุสีสันแวววาว และนาฬิกาโบเวตหนึ่งแปดสองสอง หนึ่งเรือน บนแผงหน้าปัด เรียกได้ว่าเรียบหรูและดูแพงที่สุดเลยครับ รถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ มีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นายพีด้วยนะครับ